เหมือนลูกมันจะหมดแรง
ใช่
พอใหญ่ด้วยนะ Target G4 สุดยอด โอ้เลย เฮ้ยทำไม่ได้
สวัสดีครับ สำหรับคลิปที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นการ ทดสอบยาง Sanwei Target Nation นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ โดยตัวนี้จะมีตัวก่อนหน้านะครับ เป็นปกน้ำเงินคาดเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู โดยตัวนี้นะครับจะ พัฒนามาจากตัวเก่าโดยฟองเขาพัฒนาฟองน้ำครับฟองน้ำจะนิ่มลงครับฟองน้ำ นิ่มลงกว่าตัวเก่าเพราะผมเคยตีตัวเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว 39.5 องศาเขาเขียนไว้ 39.5 องศาแต่ผมว่าผมลองตีแล้ว คิดว่ามันไม่ได้ ให้ความรู้สึกที่แข็งถึง 39.5 องศาขนาดนั้นนะหรือว่า อาจจะเป็นเพราะฟองน้ำใหม่ด้วยครับที่มันมีสปริงตัวที่ดีครับมันก็เลยไม่ทำให้รู้สึกว่ามันแข็งถึง 39.5 องศาเพราะผมตีมาหลายตัวแล้วก็ บางตัว 39 ก็ให้ความรู้สึกที่แข็งอยู่นะครับแต่ตัวนี้ ไม่คิดว่า ไม่ได้ความรู้สึกไม่ถึง 39.5 นะครับความแข็งแต่ว่า ตีดีเลยครับตัวนี้ แล้วก็ลูก สปีดลูกตัวนี้ดีกว่าตัวเก่านะครับแล้วก็ ฟองน้ำตรงหน้ายางนะครับถ้าใครเคยตีตัวเก่านะครับมันจะมี เวลาเราลอกยาง บ่อยๆนะมันจะชอบ ขอบยางกับฟองน้ำอ่ะมันจะชอบหลุดแล้วก็แยกออกจากกันนะครับมันจะเป็น ข้อด้อยของตัวเก่าเลยนะครับ แล้วก็แผ่นนี้ผมลองตีมาสักพักหนึ่งแล้วลอกประมาณ 3-4 ครั้งก็ยังไม่เจอว่ามันจะหลุดออกจากกันเหมือนตัวเก่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ ข้อดีของมันนะครับที่พัฒนามาจากตัวเก่าเลยนะผมว่า ลูกแก้ไขลูกติดตัวลูกที่เราแบบ ออกแรงได้ไม่เยอะนะครับตีไม่ค่อยทันอะไรเงี้ย ตัวนี้ดีกว่าตัวเก่า คือเราฉุดนิดนึงก็ไปแล้วไม่เหมือนตัวเก่าอาจจะต้องออกแรงมากกว่า ที่ลูกมันจะวิ่งไปนะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องออกแรงขนาดนั้นก็วิ่งไปลูกไปเฉยๆก็ไปแล้วครับไม่ต้องใช้แรงมากนะตีไกลโต๊ะตีสวนเนี้ยตัวนี้ได้เปรียบเลยครับดีกว่าตัวเก่าแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะครับราคา ในเว็บ Sanwei นะครับลงไว้49เหรียญนะครับก็ประมาณ 1,700 กว่าบาท แล้วก็ ร้านเราขายครับในไทยขายอยู่ไม่ถึงพันนะครับเผื่อ ท่านใดสนใจนะครับ สำหรับใครที่ ตียางจีนอยู่นะครับหลายๆตัว ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับก็อยากให้ ลองดูนะไม่เสียหายแน่นอนผมว่าผมเล่ากันว่าตีดีจริงๆสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ใน Shopee ร้านเรามีลงขายแล้วหรือว่า จะทักเพจเฟซ ทักเพจร้านทักไลน์ร้านมาก็ได้นะครับว่าสนใจหรืออยากได้หรือว่าอยากจะ เข้ามา test ยางก็เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ